ทีนี้มาลอง V2L จาก Deco กันบ้างครับ นี่เสียบ output จากปลั๊ก XT90 เข้าอินเวอร์เตอร์นะ แล้วเราก็มาเปิดสวิตช์ อยู่ภายใน 100 โวลต์นะ DC ยังได้ไฟ 230 โวลต์นะครับ ลองดู เสียบพัดลม ปึ๊บ แล้วเราก็มาเปิดพัดลมกัน เบอร์ 3 เลยแล้วกัน โอ้ แรงดี โอ้ ใช้ไฟเท่าไหร่เนี่ย 80 กว่าวัตต์นะ โอ้ย สบายเลยนะ